สวัสดีจ้าสิพามาเก็บเห็ดเด้อพ่อเห็ดอยู่หมู่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเด้อสิเอาให้เบิ่งแล่นกลับขึ้นมาเอาของไปใส่อยู่ อยู่ในป่าเด้อนี่
เนี่ย
ในป่ามันในป่ามัน
มันเน่านี่ดอกนึงนี่เด็
เมื่อวานบ่ได้เข้ามาเบิ่งเด้อเมื่อวานเนี่ย
เน่าดอกนึงค่ะ
เห็นเด้อพี่น้องป่าหัวโคกบนป่าดีเด้ แต่ว่ามันเป็นป่ามันเขาเจ้าอ้นใหญ่ หันใจบ่ออก แล้วเบิ่งเด้อพี่น้องแล้วเบิ่งเด้อ ให้เบิ่งให้เบิ่งนั่นปูรูขึ้นล่างปูรูขึ้นมานี่เห็นบ่
ผู้ดูพี่มา
อันนี้อันนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยอันนี้ก็กำลังปูรูนี่โอ้ยพ่อแม่พี่น้องก็จะไม่มาออกอยู่แปนคักกระดอกกระเดียมซะ
เนี่ย
อยู่ไสเหรอหนู
นี่เด้มันเน่า นี่บอกไปเอาเนี่ย
บ่ พี่เบิ่งดีๆ
แหงข้าวผมขึ้นแกงมาเช้า
ฮะ
ดำเบิด
เนอะ นี่พีทพีทมาดูพีทเนี่ย
โอ้ยมองผม
เห็นไหมนี่กำลังมูลูมีดีนี่เห็นไหม
เน่าน่ะเน่า
นี่ กำลังสวดมูตู้มิตี้นี่เห็นไหมเนี่ย
โอ้ยมองผมมั่งไว้ตัวนี้
เนี่ยเออ
เนี่ย นี่อันนึง
ใส่อย่าเผาอย่าเผา
นี่อยู่ดอกน้อยๆ
เฮ้ออย่าเผาใจเย็นๆโอ้ยพี่ไอพีท
เอ้ยจะสิเหยียบได้นั่น
พีทพีท พีทไอ
โอ้ย
น่ะเออหันละ
พีทพีทพีท
เหยียบมันเหยียบมันได้น่ะน่ะ
น่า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 เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่ บ่ที่ดอกพี่น้องมันห่างอยู่มันห่างอยู่ แต่ว่าข่อยภูมิใจข่อยเห็น ใช้เบิ่งเตี้ยอยู่ไสอีก
หันเด้
เด้อพี่น้อง นั่นนั่นนั่น เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ เป็นเห็ดปวกเห็ดปวกอะไรนะ เห็ดปวกโคนบ่ ใช่ไหม เอาเอา
เอฟเพิ่น
จิ้มเอาในพิษ
แหงโดดกัน
เออเอาเอาเนื้อจิ้มเอาละ
โอ้คนละสิได้ดอกมันเน่าสับ
เน่ายามันเอามันเอามันไว้เป็นเสื้อปีหน้า เด้อพี่น้อง ฝากติดตามช่องเลยเด้อจ้า
สองสิบห้าห้า
ช่อง YouTube สะใภ้ขอนแก่นจ้าแต่ว่าเงาเงาเด้อพี่น้อง
ระวังเหยียบน้ำหมักจับ
นี่ละนุ่มอันหาเห็ดมาอยู่นี่บ่ได้ไปป่าเห็ดดอกกินอยู่ข้างสวนอยู่ข้าเพิ่นนี่ล่ะ มันก็ได้อยู่
เบิ่งเนี่ยเพิ่นเอาเนี่ยมันสิเป็นตะเหีย ฟังมันออกเน่าเซยว่ะ
เจ้าพี่เบิ่งคักละบ่สาวเตี้ย มันขาวไม่แหล่คือดินเด้มันหาบ่เห็นมันบ่บ่เห็นเด้
อืม อ่อนซ้อน
หรือว่านั่นก็บ่มีเลยเว้ย
ฮะ
หรือว่า
มันเพิ่งขึ้นไง
ยางมาเบิ่งสามเที่ยบ่ได้เที่ยที่ขี้คร้านยางมาเบิ่ง
ฮะ
นั่นเด้ฟังเมืองนิดเอาก็เอา
คือกัน ข้างนี่ ที่มาเด้อขี้ขลาดว่าไปดูกระสะหนุนบ่มี
ได้อ้อแท้ละ
มันผมมั่งออกเลย
อันหนูเห็นเขาเจ้าขุดเอาได้นะตุ่นเขาเจ้าพอแล้วจังจ้ะ เจ้าเขาเจ้าขุดเอาแหนงมัน
โอ้ยอย่าไปเที่ยวขุดมันได้กินเรื่อยเด้อนี่มันขึ้นเรื่อยเด้อนี่
แม่น
แต่เป็นขุดแล้วบ่ได้กินเด้อนี่
นั่นเฮ็ดบ่ย่างเข้าไปในโคกเงา
ใช่ล่ะ โอ้นี่ล่ะเอาเพิ่นไว้โลดเดี๋ยวเพิ่นก็ขึ้นอีก เด้อพี่น้องมันเน่าเห็นบ่ น้องงั้นมาเอาหลายรอบแล้วอยู่นี่ แต่ว่าข่อยมาข่อยก็บ่เคยเห็นนะข่อยหาก็เห็นมื้อนี่ มื้อวานก็ย่างมาเลาะหาเป็ดอยู่ เดี๋ยวเฮาก็ย่างขึ้นไปทางเทิงอีกรอบนึง เมื่อวานนี่หนูมาหาเป็ดอยู่นี่อยู่เด้ น่าต้น
มันมากออกเนาะวันนั้น
เด้อพี่น้อง
เห็นดอกเยอะอยู่ตรงนั้นนี่ดื้อมาเห็นดอกเยอะอยู่ตรงนี้
มันออกเป็นหมู่เป็นหมู่บ่พี่น้อง
ดื้อออกเนาะ
โอ้ดอกนี่มันเผา
จ้ามันเฒ่า เมื่อวานนี่หนูมาเบิ่งอันเป็ดหาเป็ดมันหนูบ่ได้เข้าไปส่องเบิ่งไงเมื่อวาน
วันนั้นได้ตรงนี้ดอกนึงได้ตรงนี้ดอกนึงแล้วก็ลือป่านั่นได้ดอกนึง
เดี๋ยวก็ออกอีก
ออกอีก
ซุ่มๆนี่เถอะ
แม่นจ้ะ
นี่นี่ปวกเดี๋ยวกำลังขึ้นในปวกไง
บ่ใช่ ไหน
นำจับไป
เดี๋ยวก็สิย่างขึ้นไปอีกอยู่ ย่างขึ้นไปเทิงๆพุ่น
เมื่อวาน
เตะมิดเลย
เออ ถือเอาตะกร้าหน่อย
เบิ่งตะกร้า
เออ
ประมาณนี้มีอีคิดไปบ่อีคิด
จังสี่ก็อยู่เนาะเนาะตุ่นเนาะ
จะอยู่เนาะ
นึกว่าหนูเลี้ยวบ่เห็นอัน เลี้ยวบ่เห็นเห็ดเด้นี่มันเป็นจังซี่
ดีนะมือไปโดนก่อน
อะไร
รดน้ำตัวกำลังกินเดือนศูนย์
เหรอ
คนนั่ง